สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับวันนี้วันพุธที่ 14 มิถุนายน คัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ 3 คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้เรามีคู่เด่นคู่แรกเวลา 01:45 เป็นเกมยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ เนเธอร์แลนด์วันนี้จะเปิดสนามโยฮันครัฟเจอกับโครเอเชียนะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 เวลา 5 โมงเย็นเตะเร็วกันนิดหนึ่งนะครับเป็นเกมศึก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดิหรือ Emperor Cup นะครับคู่นี้จะเป็นวิเซลโกเบ จะพบกับพาเซริโอนากาโนะนะครับและคู่สุดท้ายเป็นเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรทีมชาติระหว่างอินโดนีเซียนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับปาเลสไตน์ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็วันนี้บอลน้อยแต่ยังคัดมาแนะนำเพื่อนๆต้องเป็นวันพฤหัสนะครับฟุตบอลเพียบเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมทีมชาตินะครับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยฝากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้มี หลักแหล่งในการตามทรรศนะหรือยังไม่มีช่องทางในการ ร่วมรุ้นเกมนะครับก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกด @dd6789 ตามมาขอทีเด็ดหรือตามมาร่วมสนุกกันได้เลยครับคู่แรกเราอยู่กันที่สนามโยฮันครัฟอารีนานะครับ คู่นี้เป็นเกมศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเวลา 01:45 เนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับโครเอเชียนะครับ ก็วันนี้เลทเอเชียนะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์ต่อ ใส่ทีมอันดับที่ 3 ในเกมฟุตบอลโลกอย่างโครเอเชียด้วยเลทต่อครึ่งลูก แล้วก็สูงต่ำจะอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับก็มีโอกาสยิงกันเยอะเหมือนกันสำหรับคู่นี้ เจอกันล่าสุดปี 2008 เลยนะครับคู่นี้เจอกันน้อยเป็นเกมอุ่นเครื่อง นัดนั้นนี่เจอกันที่บ้านโครเอเชีย โครเอเชียแพ้เนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์3-0นะครับ เลทเอเชียนะครับวันนั้นเนี่ยเจอกันโครเอเชียเล่นในบ้านก็ ต่อใส่เนเธอร์แลนด์ด้วยราคาเสมอครบครึ่ง เอเชียนะครับทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ก็สามารถทำเงินไปได้นะครับ เกมล่าสุด เป็นเกมยูโรนะครับก็วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา เนเธอร์แลนด์ก็อัดยิบรอลตาร์ไป 3-0 ซึ่งเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์ไปเยือนฝรั่งเศส แพ้มาเละเทะเลยนะครับ 4-0 ในช่วงเกมเวิลด์คัพเองเนเธอร์แลนด์เองก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่าไปพลาดท่าแพ้ให้กับแชมป์โลก อย่างอาร์เจนตินาโดยสกอร์2-2 ผมยังมองว่าเนเธอร์แลนด์เองสถิติในบ้านของพวกเขา ถือว่าเป็นทีมที่ไม่เป็นรองใครนะครับ10 เกมหลังสุดเล่นในบ้านยังไม่เคยแพ้เลยแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด6 ครั้ง เอเชียนะครับทั้งหมด10 เกม นะครับทำเงินไปได้ทั้งหมด5 ครั้งเสมอ1ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ ยอมรับได้นะครับไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าสถิติในบ้านถือว่าแข็ง นะครับ แล้วก็ ในเกมบอลโลกเองก็แพ้อาร์เจนตินาซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ เล่นดีมากในโดยเฉพาะยิ่งเรเนลเมสซี่นะครับ ก็แพ้ไปแบบหวุดหวิดก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ส่วนโครเอเชียเองเกมล่าสุด ไปเยือนตุรกีชนะมา 2-0 ก็ถือว่าฟอร์มยัง ยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับก็ตุรกีเองเล่นในบ้านนี่ถือว่าเป็นทีมที่ เล่นได้ดีนะครับแล้วก่อนหน้านี้โครเอเชียเล่นในบ้านเจอกับเวล ทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันมา 1-1 นี่คือเกมยูโรครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในช่วงบอลโลกเหมือนที่พวกเราทราบกันว่าโครเอเชียแพ้ อาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์3-0 ทำให้จะต้องมาชิงอันดับที่ 3 กับโมร็อกโกแล้วเป็นโครเอเชีย ที่ทำได้ดีกว่าโมร็อกโกนะครับ คือโครเอเชียเองนี่เล่นในเวที ระดับ โลกหรือว่าระดับยุโรปเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะครับ ก็น่าเชียร์เพราะว่าเอเชียนี่ครับ เหย้าเยือน10เกมหลังสุดทำเงินไปทั้งหมด 5 ครั้งเท่ากับเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เลย แล้วผลต่างประตูได้เสีย10นัดหลังสุดโครเอเชียทำประตูได้11ประตูเสีย7บวก4ยิงประตูเฉลี่ย 1.1 ประตูนะครับ ในขณะเดียวกันเนเธอร์แลนด์ทำได้19ประตูเสีย10บวกอยู่9ประตูยิงประตูเฉลี่ย 1.9 ประตู ถ้าเราย้อนดู ช่วงในเกม3นัดล่าสุดเนี่ยยิงประตูเท่ากันอยู่ที่ 1.67 ประตูนะครับแต่ว่าเป็นโครเอเชียเสียประตูน้อยกว่า เรทเปิดมาวันนี้เนี่ยต่อราคาเสมอครบครึ่ง หรือว่าต่อราคาครึ่งลูกเนี่ย ผมว่าบอลลองมีโอกาสแล้วมีโอกาสออกบอลต่ำด้วยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยยังไงก็ต้องเล่น ให้ดีทั้งคู่ ยังไงมองว่าวันนี้เนี่ยต้องลุ้นยาวกันต่อไปเพราะว่าไลน์อัพเนเธอร์แลนด์ ตัวออกมาเนี่ยผมยังเทียบกันแล้วโครเอเชียจะเป็นรองนะ แต่ว่าเนเธอร์แลนด์ได้เปรียบ2 ต่อ 2 ต่อเลยคือเล่นในบ้าน แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์ล้นทีมเลยไม่ว่าจะเป็น มีกักโปนะครับยืนหน้าเป้าเบิร์กไวเวเนดุมนะครับมีเดอจอง มีโจทาอาเก้ดัมฟราย ฟันไดบอตแมนพวกนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนโครเอเชียวันนี้เปิดมาด้วยมิดฟิลด์3คนที่ถือว่ายอดเยี่ยม ระดับโลกนะครับมีทั้งลูก้าโมดริชนะครับโบรโชวิชโควาซิก แนวรุกมีครามาริกปาซาลิกแล้วก็เปริซิก ยังถือว่าเป็นชุดที่บอลโลกนะครับสำหรับโครเอเชียชุดนี้โดยพ้องยิ่ง ลูก้าโมดริชเนี่ยไม่ว่าอายุอานามจะล่วงเลยไปขนาดไหนแล้วเล่นในเกมทีมชาติ แรงเหลือจริงๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่เนเธอร์แลนด์จะเก็บชัยชนะ เหนือโครเอเชียได้ อันนี้ prediction ให้ เป็นเนเธอร์แลนด์ชนะ 1-0 นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย คู่นี้ผมยังมองว่าขออนุญาตให้เป็นทีเด็ด VIP นะครับสำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกด @dd6789 นะครับวันนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆเราจัดบอลชุด VIP แล้วก็บอลซูเปอร์ VIP ให้อีก1ตัวนะครับก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกด @dd6789 ตามมาขอทีเด็ด VIP คู่เนเธอร์แลนด์ เจอกับโครเอเชียได้เลยครับคู่ถัดมาเป็นเกมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดินะครับวันนี้วิสเซลโกเบ เปิดบ้านเจอกับ AC พาเซริโอนากาโนะนะครับ เลทเปิดมาวิสเซลโกเบต่อนากาโนะด้วยเลทลูกครึ่งเลยแล้วก็ over under มีโอกาสไปแตะถึง3ลูกด้วยนะครับ วิสเซลโกเบอยู่อันดับที่3ในลีกดิวิชั่น1นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม6เกมหลังสุด ชนะ3เสมอ2แพ้1แล้วก็ทีมเยือนนากาโนะ อยู่อันดับที่6ในลีกดิวิชั่น3 6เกมหลังสุดส่วนใหญ่แพ้นะครับแล้วก็เล่นเกมเยือน7เกมเนี่ยชนะ3นัดเท่านั้นเอง คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในเกมถ้วยนะครับปี 2015 เจอที่บ้านวิเชลโกเบนี่แหละนะครับเป็นวิเชลโกเบอัดนากาโนะไป 5-0 เลทต่อวันนาเนชั่นนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ถือว่าวันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งสำหรับวิเชลโกเบซึ่งเกมก่อนหน้านี้ไปเยือนเซเลโซโอซาก้า แล้วพลาดท่าแพ้มา 2-1 นะครับไปเยือนเลทไปต่อเสมอควบครึ่งเอเชียนะครับหลุด แต่ภาพรวมในบ้านเนี่ยก็อุ่นเครื่องเจอบาร์เซโลนาแพ้มา 2-0 อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เกมล่าสุดก็คือชนะ FC โตเกียวมา 3-2 นะครับ สถิติในบ้านของวิเซลโกเบผมยังมองว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับก็จะมีในช่วงแพ้เยอะๆอยู่ติดต่อกัน 3-4 เกมแล้วเกมล่าสุดก็ ที่เพิ่งย้อนกลับมาชนะนะครับไปชนะโชนันเบมาเล่มา 2-0 แล้วหลังจากนั้นชนะ4เกมติดวันนี้กลับมาเล่นในบ้านในเช่นนี้ครับก็ถือว่าช่วงหลังมาตั้งแต่เมษายน ทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าโซนบอลต่ำก็ตาม ในขณะเดียวกันพาเซริโอนากาโนะ เพิ่งแพ้ FC เลียวเคียวมานะครับในลีกดิวิชั่น3โดยสกอร์ 1-2 แล้ววันนี้เนี่ยจะต้องออกมาเล่นนอกบ้านด้วยต้องมาเจอกับทีมใหญ่ คือนากาโนะเองน่าจะมาเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับเพราะว่า2เกมล่าสุดไปเยือนเนี่ย ก็แพ้มานะครับแล้วก็วันนี้ วิเซลโกเบเล่นในบ้านเลทยิงอย่างน้อย 2-0 เนี่ยผมว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่าช่วงหลังมาผลต่างประตูได้เสียวิเซลโกเบก็ถือว่าทำได้ดี นะครับ3นัดหลังสุดยิง4เสีย6ยิงประตูเฉลี่ยอยู่ที่ 1.3 ประตูในขณะเดียวกันนากาโนะทำได้เพียงแค่ประตูเดียวเสีย4ติดลบอยู่นะครับเลทต่อลูกครึ่งเนี่ยก็ทำเงินได้ดีกันทั้งคู่แล้วโอเวอร์2ลูกครึ่งครบ3ก็มีโอกาส คู่นี้ถ้าจะให้ชัวร์ดูบอลสดนะครับเพราะว่าบอลเตะ5โมงเย็น ถ้าวิเซลโกเบออกนำเร็วตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก มีโอกาสออกบอลสูงมากนะครับให้ต่อไปตามเอเชียนกับราคาไหล นะครับแต่ว่าถ้าเราดูกัน prediction ก่อนหน้านะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้มีเวลาในการดูบอลสดนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ว่า วิเซลโกเบเล่นในบ้านยิงอย่างน้อย 2-0 เจอทีมระดับดิวิชั่น 3 ก็มีโอกาสนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลวิเซลโกเบขออนุญาตต่อเจ้าบ้านเลต่อลูกครึ่งเชียร์ได้ครับคู่ถัดมาเวลาทุ่มครึ่งนะครับกระชับมิตรทีมชาติอินโดนีเซีย จะพบกับปาเลสไตน์นะครับ วันนี้เป็นเลทเสมอนะครับเล่นที่บ้านอินโดแล้วก็เวนเดอร์อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง คู่นี้ดูไม่ยากนะครับคือเกมล่าสุดอินโดไปเยือนปาเลสไตน์มาเมื่อปี 2012 นะครับแพ้มา 2-1 พอเกมเล่นในบ้านเจอในปี 2011 เนี่ยเป็นอินโดกดปาเลสไตน์ไป 4-1 เลยนะครับ แล้วอินโดนีเซียเองเนี่ยก็มีการอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้2นัดก็เจอกับทีมอย่างบูรุนดี ก็ ชนะเกมหนึ่งแล้วก็เสมออีกเกมหนึ่งนะครับ อินโดเนี่ยถ้าออกนอกบ้านเองก็ถือว่ามีโอกาสแพ้เหมือนกันนะเพราะว่าเกมล่าสุด AFF ครับไปเยือนเวียดนามแพ้มา 2-0 10 เกมแพ้เกมเดียวนะครับชนะ 6 เสมอ 3 เอเชียนกับ 10 นัดทำเงิน ทั้งหมด 6 ครั้งบอลสูงมา 2 เกมติดแล้ว ในขณะเดียวกันทีมเยือนล่าสุดไปอุ่นเครื่องกับบาเรนชนะมา 2-1 นะครับแล้วก็เคยเจอฟิลิปปินส์ในรอบ AFC เมื่อ 14 ปีที่แล้วเดือนมิถุนายนนะครับปาเลสไตน์ก็ชนะฟิลิปปินส์มา 4-0 แต่ผมยังมองว่าความต่อเนื่องของอินโดนีเซียน่าจะมีมากกว่า นะครับปาเลสไตน์เองช่วงหลังชนะเยอะจริงแต่ว่าเจอทีมระดับแบบ เยเมนมองโกเลียพวกนี้นะครับผมว่าอินโดนีเซียเนี่ยจะมีลูกตุกติก ลูกเก๋าเล่นในบ้านก็มีโอกาสแล้วช่วงหลังมาเนี่ย ยิงประตูกันเยอะทั้งคู่นะครับมีโอกาสออกบอล สูงเหมือนกันนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งแต่ว่าวันนี้อินโดเล่นในบ้านเนี่ยดูท่าเลทเสมอ ต้องเชียร์อินโดนีเซียเลทต่อเสมอเชียร์ได้ครับก็3คู่นะครับเดี๋ยวเราทวนดูอีกรอบหนึ่งก็จะมี วันนี้เนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับเจอโครเอเชีย ผมยังยกให้เป็นทีม VIP นะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้มีทรรศนะตามเนาะก็กด @dd679 หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คู่ถัดมา 5 โมงเย็นเชียร์วิเซลโกเบนะครับเลทต่อลูกครึ่งและคู่สุดท้าย เวลา1ทุ่มชอบอินโดนีเซียเลทต่อเสมอครับ หมดทั้งมวลเป็นทีเด็ด ประจำวันพุธที่ 14 มิถุนายนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับพรุ่งนี้บอลเยอะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ